เฮ้ยไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ อ่าโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมมิสนัท โอเค ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ คือแบบ อ่า live stream คือมันตัดไปอีกแล้ว มันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่มันตัด เดี๋ยวผมต้องหาวิธีแก้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้นะผมเพื่อเป็นการประกาศว่า หลังจากคลิปเนี้ยผมอาจจะไม่มี live stream นะผม อาจจะไม่มี live stream อีกยาวเลย ผมไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ๆมันก็ตัดโปรแกรมผมทิ้งไปเลยอะ่ะ ไม่รู้เป็นเหมือนเหมือนกันว่าเป็นอะไร นะผม ลองมาสองโปรแกรมแล้ว ผมคงไม่ลองโปรแกรมที่สามนะผม ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการประกาศนะว่าผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะครับผมอาจจะทำเป็นคลิปแทน นะเล่นคนเดียวนะผมอาจจะเหงาๆหน่อย แต่ก็โอเคแหละ จนกว่าผมจะหาทางแก้ได้หรือจะมีวิธีอื่นที่ live stream ดีกว่านี้นะผม คลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะว่าไม่ได้มีอาจจะไม่มี live stream แล้วนะผม ก็ ต้องขอโทษด้วยนะผม แต่อาจจะไม่มีแล้วจริงๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม